สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คงเคยเรียนหน้าที่ของพลเมืองดีมากันแล้ว เพื่อนๆจำได้ไหมคะว่าหน้าที่พลเมืองที่ดีนั้นมีอะไรบ้าง นึกออกแล้วใช่ไหมคะว่าหน้าที่พลเมืองดีนั้นมีอะไรบ้าง หนึ่งในนั้นคือต้องมีการเสียภาษีค่ะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ซึ่งภาษีที่เราเสียไปนั้น ทางรัฐก็จะนำไปพัฒนาปรับปรุงประเทศของเราให้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้น แล้วเพื่อนๆทราบไหมคะว่าวิธีการคิดภาษีนั้นทำอย่างไร อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะ งั้นไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูตัวอย่างการคิดภาษี เราไปดูความหมายของภาษีกันก่อนดีกว่านะคะ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เป็นภาษีที่จัดเก็บจากบุคคลธรรมดา ผู้มีเงินได้ตามที่กฎหมายกำหนด ซึ่งต้องเสียภาษีเงินได้ตามหน้าที่ของพลเมืองดี โดยปกติ รัฐจัดเก็บเป็นรายปี จากรายได้ที่เกิดขึ้นในปีภาษีตั้งแต่เดือนมกราคม ถึงเดือนธันวาคมในปีเดียวกัน โดยผู้มีเงินได้มีหน้าที่ต้องนำไปแสดงรายการยื่นเสียภาษีตามแบบที่กำหนดในเดือนมกราคม ถึงเดือนมีนาคมของปีถัดไปค่ะ การคำนวณภาษีเงินได้เป็นตัวอย่างหนึ่งของการนำร้อยละไปใช้ในชีวิตประจำวัน การคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาตามแบบภาษีเงินได้ เก้าสิบเอ็ด หรือภงดเก้าสิบเอ็ด สำหรับบุคคลธรรมดาผู้มีเงินได้จากการจ้างแรงงานตามมาตรา สี่สิบ ในวงเล็บหนึ่งแห่งประมวลรัฐากร ประเภทเดียว เฉพาะผู้ที่เป็นข้าราชการพนักงานหรือลูกจ้าง จะเกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆต่อไปนี้ หนึ่ง เงินได้พึงประเมิน สอง ค่าใช้จ่าย สาม ค่าลดหย่อน สี่ เงินได้สุทธิ ทั้งสี่หัวข้อเป็นอย่างไร ไปฟังคำอธิบายจากพี่อพอลโลกันค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ การคำนวณภาษีของแต่ละบุคคลเกี่ยวข้องกับสี่เรื่อง ซึ่งแต่ละหัวข้อเป็นดังนี้ครับ หนึ่ง เงินได้พึงประเมิน เป็นเงินได้ต่างๆ ตามที่กฎหมายกำหนดตลอดปีภาษี เช่น เงินเดือน ค่าจ้าง บำนาญ โบนัส สอง ค่าใช้จ่าย เป็นเงินค่าใช้จ่ายสำหรับผู้มีเงินได้ ที่สามารถนำไปหักจากเงินได้พึงประเมินตามอัตราที่กฎหมายกำหนด โดยกำหนดให้หักร้อยละสี่สิบของเงินได้พึงประเมิน แต่ไม่เกิน หกหมื่น บาท สาม ค่าลดหย่อน เป็นเงินตามอัตราที่กฎหมายกำหนด ซึ่งผู้มีเงินได้สามารถนำไปหักจากเงินได้พึงประเมิน หลังหักจากค่าใช้จ่ายแล้ว เช่น ค่าลดหย่อนของผู้มีเงินได้ ค่าลดหย่อนของคู่สมรสที่ไม่มีเงินได้ ค่าลดหย่อนบุตร เบี้ยประกันชีวิต และเงินบริจาค และ สี่ เงินได้สุทธิ เป็นเงินที่พึงประเมินที่เหลือจากการหักค่าใช้จ่าย และค่าลดหย่อนตามข้อสอง และข้อสามข้างต้นแล้ว โดยเงินได้สุทธิ เป็นเงินที่ต้องนำไปคำนวณภาษีเงินได้นั่นเองครับ ในเรื่องการหักค่าลดหย่อนนั้น กฎหมายได้กำหนดข้อกำหนดเกี่ยวกับการหักค่าลดหย่อนสำหรับบุคคลต่างๆดังนี้ครับ หนึ่ง สำหรับผู้มีเงินได้ ลดหย่อนได้ สามหมื่น บาท สอง สำหรับคู่สมรสที่ไม่มีเงินได้ ลดหย่อนได้ สามหมื่น บาท สาม ค่าลดหย่อนสำหรับบุตรคนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สี่ ค่าลดหย่อนสำหรับบุตรที่กำลังศึกษาอยู่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท โดยสำหรับบุตรสามารถหักค่าลดหย่อนได้ไม่เกินสามคน ยังเป็นผู้เยาว์และอยู่ในความอุปการะของผู้มีเงินได้ และในกรณีที่คู่สมรสต่างมีเงินได้และแยกกันเสียภาษี จะหักค่าลดหย่อนเฉพาะของตนเอง และหักค่าลดหย่อนบุตรคนละครึ่งหนึ่งครับ
ในทางปฏิบัติการคำนวณภาษีเงินได้สุทธินั้นจะมีอัตราในการคำนวณแตกต่างกันตามระดับรายได้ เพื่อนๆอยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่าคุณพ่อคุณแม่ของพวกเรานั้นต้องเสียภาษีเท่าไหร่ เราไปดูอัตราคำนวณภาษีเงินได้สุทธิกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราไปดูตัวอย่างการคำนวณภาษีจากโจทย์ต่อไปนี้กันเลยนะคะ โจทย์การคำนวณภาษีของเราคือ ถ้านายภาคภูมิยังเป็นโสดทำงานมีเงินเดือนเดือนละ สามหมื่น บาท นายภาคภูมิต้องเสียภาษีเท่าไหร่ ก่อนที่จะคำนวณภาษี เพื่อนๆต้องคำนวณหาเงินได้สุทธิที่จะนำไปคำนวณภาษีกันก่อน ซึ่งขั้นตอนการคำนวณหาเงินได้สุทธิสามารถทำได้ดังนี้ค่ะ อันดับแรกเราต้องคำนวณหาเงินได้พึงประเมินก่อน ซึ่งคำนวณจากระยะเวลาหนึ่งปี หลังจากนั้นให้คำนวณหาเงินค่าใช้จ่าย ซึ่งจะหักร้อยละสี่สิบจากเงินได้พึงประเมิน แต่ไม่เกิน หกหมื่น บาท ขั้นตอนต่อมาคือหักค่าลดหย่อนต่างๆ โดยสำหรับในโจทย์จะนำมาหักเฉพาะค่าลดหย่อนสำหรับผู้มีเงินได้ซึ่งเป็นจำนวนเงิน สามหมื่น บาท แล้วจึงคำนวณออกมาเป็นเงินได้สุทธิ ซึ่งจะนำไปคำนวณภาษีต่อไปค่ะ ทราบขั้นตอนการคำนวณหาเงินได้สุทธิกันแล้ว เรามาดูวิธีการคำนวณกันเลยดีกว่าค่ะ เราไปดูวิธีทำกันก่อน ที่เราจะคำนวณภาษีกันดีกว่าค่ะ จากโจทย์นายภาคภูมิมีเงินเดือนเดือนละ สามหมื่น บาท ดังนั้นเขาจะมีเงินได้พึงประเมิน ซึ่งหาได้จากการนำเงินเดือนที่ได้ต่อเดือนไปคูณกับ สิบสอง ซึ่งคือจำนวนเดือนในระยะเวลาหนึ่งปี จะได้เงินได้พึงประเมินเท่ากับ สามแสนหกหมื่น บาท จากนั้นนำเงินได้พึงประเมินที่คำนวณได้มาหักค่าใช้จ่ายตามที่กฎหมายกำหนด คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้พึงประเมิน เขาได้หักค่าใช้จ่าย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้พึงประเมิน แต่ไม่เกิน หกหมื่น บาท ดังนั้น เขาหักค่าใช้จ่ายจะได้ออกมาเป็น สี่สิบต่อหนึ่งร้อย คูณด้วย ส สามแสนหกหมื่น จะได้เท่ากับ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท ซึ่งจำนวนเงินนี้เกินจากที่กฎหมายกำหนดไว้ว่าต้องไม่เกิน หกหมื่น ถ้าเกินเราจะหักแค่ หกหมื่น บาท ตามจำนวนเงินขั้นสูงสุดที่หักได้ ต่อมาคือการหักค่าลดหย่อน ซึ่งจากโจทย์นายภาคภูมิเป็นผู้มีเงินได้และมีสถานภาพโสด ดังนั้นจะสามารถหักค่าลดหย่อนได้เป็นจำนวนเงิน สามหมื่น บาท เมื่อคำนวณหาเงินได้พึงประเมิน ค่าใช้จ่าย และค่าลดหย่อนออกมาได้แล้ว จึงนำมาคำนวณหาเงินได้สุทธิ ซึ่งหาได้จากการนำเงินได้พึงประเมิน ลบกับค่าใช้จ่าย และค่าลดหย่อน เราก็จะได้เงินได้สุทธิ ซึ่งจะนำไปคำนวณภาษีเป็นเงิน สองแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆก็สามารถคำนวณหาเงินได้สุทธิ หรือเงินได้พึงประเมินที่เหลือจากการหักค่าใช้จ่าย และค่าลดหย่อนกันได้แล้ว ต่อไปเราจะนำเงินได้สุทธิคำนวณภาษีของนายภาคภูมิกันนะคะ จากตารางการคำนวณภาษีเงินได้สุทธิ จำนวนเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแรกนั้น จะไม่คิดภาษี ดังนั้นจำนวนเงินที่เหลือคือจำนวนเงินที่คิดภาษี โดยคิดอัตราภาษีตามช่วงในตาราง ซึ่งก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้สุทธิ ซึ่งเงินได้สุทธิที่เหลือคือ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท จะได้ สิบ ต่อ หนึ่งร้อย คูณกับ หนึ่งแสนสองหมื่น เท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ดังนั้น นายภาคภูมิจะต้องเสียภาษี หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อปีค่ะ เราไปดูตัวอย่างที่สองต่อกันเลยค่ะ นายปัญญามีเงินเดือนเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท มีภรรยาและบุตรสองคน คนโตเรียนหนังสืออยู่ชั้นประถมปีที่หนึ่ง อีกคนอายุสองปี ปัญญาต้องเสียภาษีเท่าไหร่ จากโจทย์ นายปัญญามีเงินเดือนเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ดังนั้นเขาจะมีเงินได้พึงประเมิน ซึ่งหาได้จากนำเงินเดือนที่ได้ต่อเดือน ไปคูณกับ สิบสอง ซึ่งคือจำนวนเดือนในระยะเวลาหนึ่งปี จะได้เงินได้พึงประเมินเท่ากับ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท จากนั้นนำมาหักค่าใช้จ่ายตามที่กฎหมายกำหนด คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้พึงประเมิน จะได้เท่ากับ เจ็ดหมื่นสองพัน บาท แต่เขาหักค่าลดหย่อนได้เพียง หกหมื่น บาท และเขาได้หักค่าลดหย่อนของตนเอง ภรรยา และบุตรตามกฎหมาย โดยนายปัญญาเป็นผู้มีเงินได้ จะหักค่าลดหย่อนเป็นเงิน สามหมื่น บาท ภรรยาเป็นผู้ไม่มีเงินได้ จะหักค่าลดหย่อนเป็นเงิน สามหมื่น บาท บุตรที่เข้าเรียนแล้ว จะหักค่าลดหย่อนเป็นเงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท และบุตรที่ยังไม่เข้าเรียน จะหักค่าลดหย่อนเป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ดังนั้น นำจำนวนเงินที่สามารถหักค่าลดหย่อนได้ในกรณีต่างๆมาบวกกัน จะได้จำนวนเงินที่สามารถลดหย่อนได้ คือ เก้าหมื่นสองพัน บาท และในขั้นตอนสุดท้าย คือการหาเงินได้สุทธิ ซึ่งหาได้จากการนำเงินได้พึงประเมิน ลบกับค่าใช้จ่ายและค่าลดหย่อน เราก็จะได้เงินได้สุทธิเป็นเงิน สองหมื่นแปดพัน บาทค่ะ เมื่อคำนวณหาเงินได้สุทธิออกมาแล้ว เราจะมาคำนวณภาษีกัน เมื่อนำเงินได้สุทธิไปเปรียบเทียบกับตารางอัตราคำนวณภาษีเงินได้สุทธิ จะเห็นว่าเงินได้สุทธิของปัญญาเป็นเงิน สองหมื่นแปดพัน บาท ซึ่งเป็นจำนวนเงินได้อยู่ในช่วง หนึ่งถึงหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งเป็นช่วงที่รัฐบาลยกเว้นภาษีให้ ดังนั้นปัญญาจึงไม่ต้องเสียภาษีค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำแบบทดสอบ เรามาทบทวนขั้นตอนการคำนวณภาษีกันอีกครั้งกับพี่อพอลโลนะคะ เมื่อเข้าใจและดูตัวอย่างการคิดภาษีแล้ว เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ หมดเวลาแล้วสำหรับคาบเรียนนี้ค่ะ พบกันใหม่ในบทเรียนต่อไป เพื่อเป็นการทบทวนความรู้ เพื่อนๆอย่าลืมลองกลับไปคำนวณหาภาษีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ